เกมนี้เราจะย่องเข้าไปไม่ให้มันจับได้นะเพื่อน มาดูกันว่าเราจะโดนจับได้หรือเปล่า มันหันหน้ามาแล้วกินโกโก้วะโกโก้วะ เฮ้ย ถ้าเราเคลื่อนไหวเสร็จมันแน่นอนโกโก้วะโกโก้ โกโก้วะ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 โก เอ้ยเกือบแล้วเมื่อกี้เร็ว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 โกโก้วะก็เออ เอ้ยโกโก้โกโก้โกโก้วะโกโก้วะจับมันจับมันเลยรอดตาย เกมนี้เป็นเกม อะไรนะตีส้มตีส้มเข้าตะกร้า โอ้ย จะได้ไหมเนี่ย เจ็ดสิบเก้าอุ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอโอ้โหไม่ได้มันเตลิด มันต้องใช้เท่าไหร่อ่ะมาเพื่อนเร็วเร็วเร็วมีเวลาสิบห้าวิเกมตัวต่อเกมตัวต่อ เวลาสิบห้าวิเร็ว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  ต่อทันไหมเนี่ยต่อเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เออนี่นี่ ทันหรือเปล่าเออไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ เร็ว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 จะเวลาจะหมดแล้วเร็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 ว สิบห้าวิสิบห้าวิได้ไหมสิบห้าวิเพื่อนเกมทาสีชิ้นส่วนที่หายไปเอ้าน่าจะเป็นผมโอเคได้แล้ว อันนี้อะไรวะอะไรหายไปบูตรงหน้าหน้าสีชมพูบู บูพิกโกโลสีเขียวนี่นี่รู้อยู่รู้อยู่ สีอะไรวะนี่สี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  เกมนี้มันเกมอะไรเพื่อนอืม เกมลากเส้นหรือเปล่า เกมลากเส้นลาก ลากไงวะ ลากก่อน ใช่ไหม ลากให้สีมันเต็มใช่ไหม อ่าอย่างนี้ได้ไหม อย่างนี้ไหม เฮ้ยลากไปสุดสิ เออ นี่ได้ไหม ได้ไหม เอ้า เหลือแดงยังไม่ขีดเหรออ๋อได้แล้ว โอเคเกมนี้มันไม่ยากครับเกมไก่เพื่อนโอ้ โอ้ เลยก่อนเลยก่อนเอาเหมือนวิ่งเร็วกันรู้ ได้ไหม บินไปไหนโอ้โหเกมหนีปีศาจเพื่อนๆไอตัวนี้มันชื่ออะไรวะปีศาจฮาโลวีนใช่ไหม เฮ้ยมันมันมาแล้วเร็วหนีหนีหนีเฮ้ยไปไล่มาติดติดแล้วไปข้างทางไหนดิไปทางนี้เอ้า เฮ้ย หนีไปทางไหนโอ้เราจะเข้าบ้านแล้วไปเลยโอ้เกมนี้ยากเพื่อนๆกระโดก กระโดกอ้าวระเบิดเลย ดอกแรกระเบิดเลยมาดอกสองเฮ้ยดีด เอา อือเอาที่เลย ไม่รอดดีดแรงๆดีดแรงๆดีดแรงๆดีดเอาดิเพื่อนมีเวลาสิบห้าวิใจแอนมันจะบุกเข้ามาแล้วใจแอนมันมีระเบิดด้วย เฮ้ยหรือไอ้ใจแอนมันจะโยนระเบิดวะ หนึ่งสองหนึ่งสอง เอาละใจแอน เฮ้ยใจแอนทำไมวะ ใจแอนโยนระเบิดเกมนี้เราจะเอาหมวกไปใส่ให้ เจ้าตัวนี้นะ กดไป เท่าไหร่วะเท่าไหร่ดี ได้ไหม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 ได้มาเพื่อนเวลาสิบห้าวิเราจะไขน็อตได้ไหมอืมอีได้เปล่านั่นไงได้แล้วโอเคเฮ้ยเอา ใส่ไส้ปากกาเหรอนี่ เฮ้ยอืมไม่ได้ไม่ได้ อืมร้อยเข็มไอ้โจ้เยอะเอืม เกมปล่อยเรือเพื่อน เราจะปล่อยเรือทั้งหมดหกลำไม่ให้ชนกันนะ ทำได้หรือเปล่าดูก่อน ลำที่หนึ่งลำที่สองลำสามลำสี่ลำห้าลำหกอุ้ยยังขาดอีกลำหนึ่งโอ้โหจะรอดไหมเนี่ยลำสุดท้ายแล้วเดี๋ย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 ว โอ้โหตาลายแล้วตาลายแล้วทุกคนคิดว่าจะรอดไหม เดี๋ยวรอวิ่งมาก่อน วิ่งมาเข้าโค้ง วิ่งมาเข้าโค้งเต็มเต็มเหลืองกับเหลืองชนกัน เหลือลำเดียวเอง